ชื่อเรื่อง สายลับลวงใจ Double Spy of Love แนว โรแมนติก ดราม่า สืบสวน หักมุม คอมเมดี้ จำนวนตอน สิบ ตอน ตัวละครหลัก ฮันแจฮยอน ฮันแจยุน นักสืบหน่วยพิเศษในกรมตำรวจแห่งชาติเกาหลี เย็นชาฉลาดมีบาดแผลจากอดีตและไม่เคยเปิดใจให้ใครอีกเลย อีซอนอา ลีซอนอา นักสืบเอกชนสาวมากฝีมือบุคลิกสดใสร่าเริง แต่เก็บซ่อนอดีตเจ็บปวดไว้ลึกๆใฝ่ฝันจะตามจับคนร้ายที่ฆ่าพ่อเธอ อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง ปะทะนักสืบ เรื่องราวเริ่มต้นที่ตลาดแห่งหนึ่งในโซล ฮันแจฮยอนกำลังสะกดรอยตามชายต้องสงสัยคดีค้ามนุษย์ ส่วนอีซอนอาก็แอบตามเป้าหมายเดียวกันโดยปลอมตัวเป็นแม่ค้า ทั้งสองบังเอิญสกัดคนร้ายพร้อมกัน แล้วเกิดเข้าใจผิดว่าต่างฝ่ายต่างเป็นคู่แข่ง ผลลัพธ์คือการทะเลาะกันกลางตลาดอย่างตลกตลกแต่กลายเป็นเหตุให้คนร้ายหลุดหนีไป ทั้งคู่เริ่มติดตามซึ่งกันแอละกันอย่างลับๆ โดยไม่รู้ว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกให้พวกเขาต้องร่วมทีมในไม่ช้า อี พี ศูนย์จุดสอง ภารกิจไม่ลับ แจฮยอนได้รับภารกิจสืบสวนลับระดับประเทศที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ขณะที่ซอนอาก็ได้รับการว่าจ้างให้ตามมาหาหญิงสาวคนหนึ่งที่หายตัวไป ซึ่งบังเอิญเชื่อมโยงกับคดีของแจฮยอน ทั้งสองถูกบังคับให้ร่วมมือชั่วคราว ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง ที่ปิดบังความลับบางอย่างและเมื่อทั้งสองคนเริ่มทำงานร่วมกัน ความวุ่นวายก็เริ่มต้นขึ้น อี พี ศูนย์จุดสาม สายลับจำเป็น อีซอนอาถูกบังคับให้ปลอมตัวเข้าไปในไนท์คลับขององค์กรลับ โดยมีแจฮยอนเป็นผู้ควบคุมภารกิจทางวิทยุ แต่เรื่องกลับตาลปัตรเมื่อเธอพลั้งปากท้าทายเจ้าของไนท์คลับจนถูกจับได้ แจฮยอนต้องบุกช่วยเธอทั้งคู่จึงกลายเป็นเป้าหมายขององค์กรทันที พร้อมกับความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวอย่างไม่รู้ตัว อี พี ศูนย์จุดสี่ รอยแผลในใจ หลังจากหนีเอาตัวรอดได้ทั้งคู่บาดเจ็บและต้องหลบซ่อนตัวในบ้านร้างกลางป่า ตลอดทั้งคืนซอนอาค่อยๆเปิดใจถึงอดีตที่พ่อเธอถูกฆ่าและตำรวจไม่สามารถหาคนผิดได้ แจฮยอนที่เคยสูญเสีย partner ไปเช่นกัน เริ่มเข้าใจเธอมากขึ้นความใกล้ชิดในคืนนั้นทำให้เขาหลุดปาก อย่าให้ฉันรู้สึกกับเธอมากไปกว่านี้เลย ก่อนจะหันหลังจากไป อี พี ศูนย์จุดห้า เงาขององค์กร การสืบสวนเริ่มพาไปยังชื่อที่น่าตกใจ พ่อบุญธรรมของซอนอาอาจเป็นหนึ่งในผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรลับที่ฆ่าพ่อแท้ๆของเธอ เธอเริ่มไม่มั่นใจว่าจะเชื่อใจใครได้ รวมถึงแจฮยอนเองที่ดูเหมือนจะรู้ความจริงบางอย่างตั้งแต่ต้น ทั้งคู่เริ่มมีรอยร้าว อี พี ศูนย์จุดหก หัวใจสายลับ เมื่อภารกิจล้มเหลวซอนาอาถูกพักงานแจฮยอนกลับไม่ทิ้งเธอไปแต่กลับมาช่วยรวบรวมข้อมูลใหม่อย่างเงียบๆเขายอมเปิดใจบอกเล่าอดีตของเขาและให้สัญญาว่าฉันจะจับคนที่ทำลายเธอให้ได้ ครั้งแรกที่ทั้งสองยอมกอดกันอย่างเต็มใจ ใจของทั้งคู่เริ่มตรงกันแม้ยังมีความลับมากมายที่ยังไม่เปิดเผย อี พี ศูนย์จุดเจ็ด คนทรยศ หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของแจฮยอนถูกเปิดเผยว่าเป็นไส้ศึก และเป็นผู้ปล่อยข่าวให้องค์กรค้ายาทราบภารกิจลับทั้งหมด ซอนอาเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะข้อมูลรั่ว แจฮยอนแค้นจนเผลอใช้กำลังกับเพื่อนร่วมทีมคนนั้น ซึ่งกลับพูดประโยคที่ทำให้ใจเขาสะดุ้ง คิดว่าเธอจะปลอดภัยอยู่ข้างนายเหรอ คนที่ฆ่าพ่อเธอ คือคนที่นายเชื่อใจที่สุด อี พี ศูนย์จุดแปด ปมลวง คดีเริ่มคลี่คลายเมื่อซอนอาค้นพบแฟ้มลับที่พ่อเธอเคยซ่อนไว้ เผยความจริงว่า คนที่สั่งฆ่าพ่อเธออาจไม่ใช่ องค์กรลับ แต่เป็นระดับผู้นำของกรมตำรวจเอง แจฮยอนเริ่มสงสัยหัวหน้าหน่วยของเขา แล้วพบว่าเขาเคยเกี่ยวพันกับคดีพ่อซอนอา อี พี ศูนย์จุดเก้า เดิมพันหัวใจ ซอนอารู้ความจริงทุกอย่างและพยายามบุกเข้าไปเอาเอกสารหลักฐานจากหน่วยข่าวกรอง แต่ถูกจับได้แจฮยอนบุกช่วยเธอพร้อมสารภาพกลางสถานการณ์ตึงเครียดว่า ฉันไม่เคยกลัวอะไรเลยจนกระทั่งรู้ว่าฉันอาจเสียเธอไป ทั้งคู่หนีออกมาพร้อมข้อมูลสำคัญ และตัดสินใจจะเปิดโปงความจริงแม้ต้องแลกด้วยชีวิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตอนจบ สายลับลวงใจ ภารกิจสุดท้ายคือการแถลงข่าวเปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรมในหน่วยงานระดับสูง แจฮยอนและซอนอาใช้ทุกสิ่งที่มี หลักฐานชื่อเสียงและหัวใจเข้าชนกับระบบที่ไม่ยอมเปลี่ยน มีการบู๊ดูเดือดการเสียสละและการทรยศซ้ำซ้อน จนสุดท้ายความจริงก็ได้รับการเปิดเผยผู้ร้ายถูกจับแต่แจฮยอนเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากการโดนลอบยิง เรื่องจบด้วยฉากที่เขาฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล และพบว่า อีซอนอารออยู่ข้างเตียงพร้อมรอยยิ้ม สายลับต้องลวงความจริง แต่หัวใจของฉันลวงเธอไม่ได้เลย ซีซั่นสอง สายลับลวงใจสอง รหัสรักทะลวงโลก แนว แอคชั่น โรแมนติก ดราม่า สืบสวน ทริลเลอร์ จำนวนตอน สิบ ตอน ซีซั่นสุดท้าย ทีมหลัก ความรักที่สุกงอมพร้อมการเปิดโปงเครือข่าย โลกเงา ที่แทรกซึมหน่วยข่าวกรองทั่วเอเชีย ตัวละครใหม่ อีธานชเว อีธานชอย อดีตสายลับ ซี ไอ เอ ที่แปรพักตร์กลายเป็นผู้ก่อตั้งองค์กร เดอะไว มีเป้าหมายแทรกแซงข้อมูลทั่วโลกผ่านระบบ เอ ไอ ควบคุม มีอดีตผูกพันลับๆกับซอนาอา กงจินซอก นักการเมืองเบื้องหลังองค์กรใต้ดิน ต้องการใช้เดอะไวล้มรัฐบาล เคยอยู่ในเหตุการณ์ตายของพ่อซอนาอา อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง จูบสุดท้ายก่อนภารกิจใหม่ หลังเหตุการณ์ซีซั่นหนึ่งจบซอนาอาและแจฮยอนกลายเป็นคู่รักที่เปิดเผย แต่ยังต้องทำงานลับอยู่คนทั้งคู่วางแผนจะลาออกไปใช้ชีวิตสงบหลังภารกิจสุดท้าย แต่ก่อนวันลาออกหน่วย เอ็น เอส เอ เกาหลีขอตัวแจฮยอนไปร่วมภารกิจนานาชาติ กับเบาะแสเกี่ยวกับองค์กรเดอะไวที่กำลังขยายอำนาจลับข้ามประเทศ อี พี ศูนย์จุดสอง เงาในอดีต ระหว่างสืบข้อมูลแจฮยอนพบว่าเดอะไวมีแผนควบคุมฐานข้อมูลทางทหารและประชาชนผ่าน เอ ไอ ที่ชื่อ อาร์ เอ วี อี เอ็น และอีธาน ผู้นำองค์กรเคยเป็นคนรักเก่าของอีซอนอาเมื่อครั้งเธอเรียนต่างประเทศ ความไม่มั่นใจเริ่มเกิดขึ้น แจฮยอนเริ่มรู้สึกว่าซอนอายังซ่อนบางอย่าง อี พี ศูนย์จุดสาม รหัสสังหาร มีเหตุวางระเบิดกลางกรุงโซล ซอนอาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนส่งสัญญาณให้คนร้าย โดยมีหลักฐานเท็จจากเดอะไวเธอต้องหลบหนีและแจฮยอนต้องเลือกระหว่าง จับเธอ หรือปกป้องเธอ ทั้งคู่กลับมาร่วมมือกันแบบลับๆ และเริ่มตามล่าหลักฐานจริงเพื่อเปิดโปงองค์กร อี พี ศูนย์จุดสี่ เกมจิตซ้อนจิต เดอะไวส่งนักฆ่า เอ ไอ มาไล่ล่าแจฮยอนและซอนอาทั้งคู่ต้องหนีและแฮกระบบกลับจนพบ ไฟล์ลับที่เชื่อมโยงนักการเมืองชื่อกงจินซอก และเครือข่ายข้อมูลระดับโลก ในไฟล์นั้นมีคลิปวิดีโอพ่อของซอนอากำลังถูกทรมาน โดยคนที่จับเขาไว้คือ อีธาน อี พี ศูนย์จุดห้า รักต้องห้าม อีซอนอาเผชิญหน้าอีธานในฮ่องกงและถามว่าทำไมต้องฆ่าพ่อเธอ อีธานยืนยันว่าเขาปกป้องเธอจากการเป็นเป้าของหน่วยข่าวกรอง เขายอมรับว่าเขายังรักเธออยู่และยื่นข้อเสนอให้เธอร่วมกับเขาเพื่อสร้างโลกใหม่ ซอนอาสับสน ขณะเดียวกันแจฮยอนบุกมาช่วยพร้อมทีมลับและเกิดการยิงต่อสู้กลางตึกสูง อี พี ศูนย์จุดหก คืนลวงใจ ในฉากฝนตกที่ทั้งสองหนีออกมาแจฮยอนพูดว่า ถ้าเธอจะกลับไปหาเขา บอกฉันตรงๆได้เลยแต่รู้ไว้ว่าฉันจะยังตามจับเขาอยู่ดี ซอนอาไม่ตอบเธอแค่กอดเขาไว้แน่นแล้วกระซิบว่า ใจฉันอยู่กับนายตั้งแต่วันแรกที่ทะเลาะกันในตลาดแล้ว อี พี ศูนย์จุดเจ็ด เปิดโปงเบื้องบน พวกเขาเปิดเผยข้อมูลถึงเครือข่ายที่เกี่ยวพันกับการเลือกตั้งและการควบคุมสมองประชาชนโดย เอ ไอ ทั้งคู่ต้องร่วมมือกับนักข่าวสากลและหน่วยข่าวกรองญี่ปุ่น ในตอนท้าย ซอนอาถูกลอบยิงและเข้าห้อง ไอ ซี ยู เหลือเพียงแจฮยอนที่ต้องตัดสินใจ ทำลาย อาร์ เอ วี อี เอ็น คนเดียว อี พี ศูนย์จุดแปด หายใจเดียวสุดท้าย ในศูนย์บัญชาการลับใต้ภูเขาแจฮยอนบุกเดี่ยวสู้กับระบบอัจฉริยะและอีธันเพื่อปลดระบบควบคุม อาร์ เอ วี อี เอ็น โดยต้องเลือกระหว่างปล่อยไวรัสทำลายข้อมูล หรือเก็บไว้เพื่อประโยชน์ทางการทหาร เขาเลือกทำลาย เพราะไม่อยากให้โลกอยู่ใต้ข้อมูลที่ลวง ก่อนที่ศูนย์จะระเบิดอีธันเอ่ยประโยคสุดท้ายว่า ถ้าเธอเลือกนายฉันก็แพ้จริงๆ อี พี ศูนย์จุดเก้า เมื่อไม่มีใครเหลือ ทุกอย่างจบลงอย่างเงียบงันแจฮยอนหายสาบสูญจากการระเบิดซอนอาฟื้นขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เธอเลิกเป็นนักสืบกลับไปเปิดร้านหนังสือเล็กๆใช้ชีวิตเรียบง่าย วันหนึ่งมีจดหมายลึกลับถูกส่งมา ไม่มีชื่อผู้ส่งแต่ในซองนั้นมีรูป นกกา ที่เธอกับแจฮยอนเคยวาดตอนภารกิจแรกด้วยกัน อี พี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตอนจบเพียงหนึ่งสายลับในหัวใจ ในคืนหนึ่งขณะที่ร้านปิดเธอหันไปเจอชายในเสื้อโค้ทยืนอยู่หน้าร้าน ฮันแจฮยอนยังมีชีวิตอยู่ ฉันสัญญาว่าจะไม่หายไปไหนอีก นี่คือภารกิจสุดท้ายของฉันปกป้องเธอ ทั้งคู่กอดกันใต้แสงไฟสลัวสลัวพร้อมเพลงประกอบที่อบอุ่น เรื่องราวจบลงด้วยรอยยิ้มท่ามกลางความเงียบสงบของชีวิตที่คู่ควรกับสายลับทั้งสอง Happy Ending แต่ยังคงเหลือเงาของอดีตในใจ